เนื้อครับแมทธิว
โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นน่องต้นขาแผ่นหลังไม่มีไขมันเลยนะครับ
จะ โอ้โหผมเชื่อว่าถ้าเกิดมีหนุ่มๆวัยรุ่นดูอยู่นะครับก็อยากจะมีคุณเหมือนพี่บัวขาวนะครับ
ครับ
ไร้ไขมัน ชกมวยไทยก็อย่างนี้แหละครับ ทุกสัดส่วนมันบิดตลอดนะฮะ
นี่ครับแปดปีที่เขาห่างหายไปจากเมืองไทยนะครับ เขาไปตะลุยแล้วก็พามวยไทยไปเปิดในต่างแดนในรูปแบบของ เค วัน แต่ว่าตอนนี้เขากลับมายิ่งใหญ่ในไทยไฟท์แล้วนะครับ จัดโดยคนไทยฝีมือคนไทยมุมกล้องของคนไทยครับ เป็นคนไทยทั้งหมดนะครับ ทั้งอุปกรณ์มุมกล้องเวทีการแข่งขัน นี่ครับเข้ามาไล่มนตรงหน้ามุมของทางด้าน มาเบลครับจากคาเมรูน ดูครับเท่มากครับโอ้โห ทำอะไรนี่แฟนๆกรี๊ดไปหมดเลยครับนาทีนี้แมทธิวเดนต้องหลบซ้ายเลยนะครับเจอบัวขาวนาทีนี้สู้ไม่ได้แล้วครับ
ต้องยอมครับต้องยอมคนนี้
อ่า ดูท่าครับดูท่า โอ้โห แล้วก็เขามีนักกายภาพบำบัด เป็นคนที่อยู่คอยดูแลเรื่องอาหารการกิน
ครับ
ตามติดตลอดนะ
สำคัญมากครับระดับนี้ต้องมีเรื่องของโภชนาการต้องมีเรื่องของ
ครับฮะ ถ้าพระรามแผงสอนนะครับ
โอ้
โดนไม่โดนครับ
ดอก
ลูกแรกไม่โดนนะลูกแรกไม่โดน
ดอกแรกไม่เข้าครับ
ต้องซ้ำดาบสองครับ
โดนไหม
โดนหรือเปล่า ยังไม่โดนครับยัง้ไม่โดน
โอ ย
ขยับเข้ามาใกล้อีกนิดหนึ่งครับบัวขาว เอากันชัดๆชัวร์ๆครับแหวกม่านก่อนครับ หลังจากนั้นก็ยิงเข้าไปอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับเที่ยวนี้อยู่หมัดครับแต่ว่าดูสีหน้าของมาเบลเองไม่ยี่ระเลยนะครับ เดินสบายๆครับ เดี๋ยวดูครับดำจากแคมารูนกับดำเมืองไทยอันไหนจะเจ๋งกว่ากันครับ เรียบร้อยครับบริกรรมคาถา กรรมการประภัยประเทศครับเป็นผู้ชี้ขาด บนเวที เอามาแล้วครับเสียงกองเสียงปีเสียงแตร
ถือว่าคู่เอกของของวันนี้ครับ กำลังจะเริ่มยกแรก
สุดยอดมากครับบรรยากาศที่ศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ
โอ้โห
ยี่สิบสี่ ตุลาคมเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ รอบรองชนะเลิศ เหมือนเดิมครับช่องสามจะถ่ายทอดให้ชมเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีนะครับ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมแฟนๆกากบาทไว้ในปฏิทินได้เลยนี่บรรยากาศแฟนๆทั้งรอบๆสนามครับนี่ครับคุณสัน พิรมภักดีครับถอดมงคลให้กับทางด้านบัวขาวปอประมุข กำนันประมุขโรจนตันก็ลุ้นอยู่ที่แปดริ้วครับตอนนี้ มีอาการปวดหลังนิดหน่อยนะครับภาวนาให้หายวันหายคืนครับท่านกำนันประมุข นี่ครับแฟนคลับจากญี่ปุ่นนะครับขึ้นมามอบดอกไม้บินตรงมาจากญี่ปุ่นเลยครับ
คือเสา
โอ้โหเราอิจฉาเลยครับแมทธิวอิจฉาเลยครับนี่สาวจากญี่ปุ่นนะครับบินตรงมาเลยครับ
ฝั่งนี้ไม่มีบ้างนะ
อ่า อ่าครับลุ้นบนเวทีครับจะเป็นหนังสั้นหรือหนังยาวครับ จะสู้กันครบสามยกหรือเปล่า มาเบลจากแคเมรูนจะให้คำตอบ ดำจากแคเมรูนกับดำในเมืองไทยครับอันไหนจะเนียบกว่ากันครับ อย่าประมาทนะครับแมทธิว ประมาทไม่ได้ครับหมัดมวยสามยก หมัดเท้าเข่าศอกใช้ได้แบบครบเครื่องนะครับ โอ้ยแข็งแรงมากครับมาเบล ยกเขาอ่ายก ทางด้านบัวขาวจะทุ่มเทเลยครับ ดูสีหน้าแววตานี่เราดูไม่ออกครับว่ามาเบล กลัวหรือไม่กลัวนะครับ เพราะว่าผิวนี่ผิวหมึกจริงๆครับโดนซ้ายหน้าเข้าไป ประภัยประเทศครับผู้ชี้ขาด
ยังไม่ออกอาวุธนะครับบัวขาว
แม่วางแข้งซ้ายไม่โดนนี่แฟนๆเฮครับ
ดูเชิงดูเชิง
ยังไม่โดนครับซ้ายหน้าสาดเข้าไป เทปสิบสองพี่น้องนั้นเช็คบินยกแรกสบายๆครับ บัวขาวจะเป็นอย่างไรซ้ายยาวๆ ไม่ประมาทครับบัวขาวค่อยๆเลาะไปเรื่อยๆครับ โดนหมัดของมาเบลหนึ่งสอง โอ้ยเข่าลอยครับแทงลูกนี้เต็มๆครับ มีซ้ายถีบนำเข้าไปเรื่อยๆครับ มาเบลเคาะโอ้โหโดนโดนแข้งซ้ายแล้วครับ เครื่องเริ่มจะติดครับบัวขาวเองก็พยายามจะ เอาใจแฟนๆในสังเวียนเหมือนกันครับดูครับ ยกแรกอาจจะกดดันหน่อยครับทางด้านบัวขาวครับแมทธิว โอ้ยเกียร์
ลูกนี้สวยครับ
กลิ้งล้มหงายครับม้วนหลังเลยครับมาเบล
ตัวใหญ่นี่ล้มแรงครับ อาจจะจุกได้
นี่ครับลูกถีบ
คงทีไปเรื่อยๆครับ
บัวขาวถีบนำไปก่อนครับ
แต่นี่สับ
ถีบหน้าท้องถีบท้องน้อยนี่ครับทำลายจังหวะนะครับโดนเยอะๆนี่จุกเสียดได้นะครับ โอ้ยโดนหมัดเหมือนกันครับบัวขาวเอาละครับ อย่าประมาทนะครับอย่าประมาทครับเพราะเขาใหญ่ๆธรรมชาตินะครับ เรานี่ปล่อยน้ำหนักขึ้นไปนะครับ เอาละครับหมดยกแรกพักสักครู่ครับ ภาพช้าดูกันก่อนนะครับยกแรก โอ้โหต้องบอกว่าบีบหัวใจแฟนๆพอสมควรครับบัวขาวนี่โดนไปเหมือนกันครับ นี่ครับลูกนี้นี่ม้วนหลังเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ดูจังหวะแทงเข่าของบัวขาวครับ นี่ครับบรรยากาศของกองเชียร์มีทุกเพศทุกวัยครับ ถือว่าเป็นเวอร์ชั่นใหม่ของวงการมวยครับแมทธิว
ครับผมคาดว่าในยกสองน่าจะเห็นบัวขาวออกอาวุธมากกว่านี้ครับ น่าจะมีเริ่มออกหมัดออกศอกบ้างครับ แล้วก็สาดแข้งที่ขึ้นชื่อของเขาครับ
เอาครับมาลุ้นกันต่อยกที่สองนะครับ
และนี่แหละครับ
มาเบลเองก็เหมือนจะมีอาการเชิญชวนแล้วครับมีอาการเชิญชวนครับให้บัวขาวเข้ามาแลกเลยครับนี่ครับซ้ายหน้า
ชวนปะทะครับ ชวนเตะ มาเบลบอกว่าพร้อม
มาเลยครับ มาตามคำเชิญครับ
ไปลงศอก
อย่าไปล้อเล่นนะครับบัวขาว เพราะว่าเรานั้นปล่อยน้ำหนักขึ้นไปครับ โอ้โหมาเบลนี่กล้านะครับกล้าปักหลักแรกเลยครับโดนซ้ายหน้าอีกแล้ว เป็นลูกทีเด็ดของบัวขาวครับแข้งซ้ายหน้า แต่ว่ามาเบลโดนแล้วไม่สะเทือนนะครับตัวเขาใหญ่มาก บัวขาวก็ชกแบบละเอียดโอ้เข่าลอยครับโดนเตะกวาด
ทำลายจังหวะดีครับ
หล่นลงไปครับ
นี่นะครับสาดแข้งซ้ายไป
บัวขาวเองก็เชิญชวนแล้วนะครับแลกกันแล้วครับชวนแลกแล้วครับ ขวาอีกทีหนึ่ง เอาแบบเนื้อเนื้อเลยครับไม่มีสารเจือปนอย่างอื่นมาปนเจือเลยครับ โอ้ยโดนหมัดครับบัวขาว ลงล่างหน้าขาครับ ฟันไปที่หน้าขาครับ ยังไม่สะดุ้งครับมาเบลซ้ายอีกดอกหนึ่ง กรรมการ อภัยประเทศก็เร่งเลยครับให้เอาออกอาวุธกันเยอะๆ โอ้ต้องชมมาเบลครับจากคาเมรูนนิ่งมากครับโดนทีบโอ้โหหัวทิ่มเลยครับ แต่ว่าลุกขึ้นมายิ้มฟันสีขาวครับแมทธิว
บอกว่าสบาย
โอ้โหซ้าย จิ้มขวาโดนเต็มๆครับโดนศอกโดนซ้ายอีก
เอาศอก ยุบหรือเปล่า
ใส่แล้วครับบัวขาวใส่ทุกอย่างที่มีแล้วครับ
ต้องรีบกอดครับสำหรับมาเบล
มาทุกอย่างแล้วครับ ของฝากจากสุรินทร์ ถิ่นช้างใหญ่ครับ หมัดเท้าเข่าศอก แล้วยังไม่ประมาทนะครับบัวขาวค่อยๆนวดไปเรื่อยๆครับนวดด้วยแข้ง เข่าลอยเตะกวาดล่างอีกทีหนึ่ง แม่ชักจะก้นหนักแล้วครับมาเบล
จะลอยเมื่อไหร่นี่โดนกวาดทุกที
ซ้ายยาวๆจิ้มท้องแทงขวาโอ้โหแฟนๆตะโกนโอ้โหโอ้โหด้านหลังนี่แหละครับ นี่ครับสุดยอดของมวยไทยครับ ศิลปะการต่อสู้หมายเลขหนึ่งของโลกนะครับ สองมือเปล่าสองเท้าเปล่าครับความภาคภูมิใจของคนไทย เป็นสมบัติโลกไปแล้วครับไม่ใช่ของคนไทยคนเดียวแล้วครับนาทีนี้ ซ้ายทีหนึ่งจิ้มขวาเข้าไปโดนเต็มๆกับมาเบลโดนศอก โอ้โหยังดื้ออยู่นะครับยังไม่ยอมง่ายๆครับ
ศอกสั้นเข้าบ้องหูพอดีเลย มึนหรือเปล่า
หมดยกที่สองต้องชมมาเบลครับโอ้แตกแล้วด้วยครับแตกแล้วด้วย ที่กกหูครับ นี่เป็นภาพช้ามุมสูงของทีมงานไทยทีวีสีช่องสามนะครับ ปลายยกนั้นบัวขาวเล่นเอาทางด้านมาเบลนี่ กกหูด้านซ้ายนี่ฉีกไปแล้วนะครับนี่ครับลูกนี้ถีบหงายท้องโอ้โห นี่สีภรรยาของพี่นพพรวาทินครับอยู่กับแมทธิวนะครับแมทธิวเป็นไงฮะ
สะใจครับ โอ้โห
ผ่านไปสองยก
บรรยากาศดีมากๆครับที่สนามมวยแห่งนี้นะครับ
ครับ
คนไทยนี่เอาใจเชียร์บัวขาวกันเต็มที่จริงๆนะครับแล้วก็ในยกสามนี่
ครับก็ถือว่าเป็นสุดยอดของการต่อสู้จริงๆแล้วบัวขาวเองก็ไม่ประมาทนะครับ
ครับ
ระหว่างที่พักยกแฟนๆก็ยืนตะโกนบัวขาวบัวขาวบัวขาวให้กำลังใจโดยตลอดครับยกที่สามครับ
โอ้ ใครไม่ขนลุกไม่ใช่คนไทยครับที่นี่นี่ ดูลีลาในยกสามครับสาดแข้งซ้ายไป
ต้องบอกว่าเขาใหญ่แบบใหญ่ธรรมชาตินะครับน้ำหนักตัวแบบธรรมชาติเรานั้นกินขึ้นไปเบ่งขึ้นไปสู้กับเขานะครับ
ครับ อาจจะอืดลงนิดนึงแต่ว่าด้วยฝีมือชั้นเชิงนี่
ฮะ
ไม่มีปัญหาครับ
ครับ ถ้าน้ำหนักตัวเท่าๆกันนั้นยอมรับว่าสู้บัวขาวยากนะครับแล้วเชื่อเหลือเกินว่าไม่สามารถยืนต่อกรจนครบสามยกได้ครับ
ครับ
แต่ว่าต้องชื่นชมมาเบลครับนี่ครับสู้ทุกเม็ดนะครับ นี่ครับโดนซ้ายอีกแล้วครับโอ้โหบัวขาวเตะแบบเนื้อๆแล้วครับ
นี่แหละครับ
กวาดล่างลงไป เทกระจาดเททิ้งเลยครับ คุณปุ๊หรือว่าธีรพัฒน์ครับลูกชายของกำนันประมุขบอกให้ลุยแล้วนะครับ บัวขาวก็พยายามจะเอาใจนะครับแต่ว่าครึ่งปากครึ่งจมูกก็โดนหมัดเหมือนกัน จิ้มขวา ตีไม่ได้ครับมาเบล ล็อกแขนไล่แขนเอาไว้กดเอาไว้ครับมาเบล โอ้โห จิ้มตรงนี้เมาเลยครับกรรมการต้องนับครับโดนเต็มๆครับมาเบล โดนหมัดขวาล้วนๆครับโอ้โหแฟนๆสะใจมากครับแมทธิว
ขวาตรงเข้าคางนี่โอ้โหน่ากลัวมากครับ นับแปดไปเรียบร้อย
มาแล้วครับบัวขาว
กระโดดถีบต่อไป
เร่งเลยครับวิ่งเข้าใส่เลยครับจะขยี้ให้อยู่ครับ
ต้องกอดอย่างเดียวครับ
นี่ครับประกาศศักดาครับบัวขาวทุกครั้งที่ก่อนขึ้นเวทีเขาจะมาพูดคุยกับเรานะครับบอกว่าเต็มที่ทุกครั้งครับไม่ประมาทที่รักคนแผ่นดิน มาเบลก็ฉลาดครับล็อกเอาไว้ครับ ไม่ยอมให้พ่ายน็อกง่ายๆเหมือนกันครับมาเบล ขยับแล้วซ้ายบัวขาวจิ้มขวา โอ้โหใส่เต็มๆแล้วครับ จัดหนักครับมีอะไรใส่ทุกอย่างครับ นี่ครับความยิ่งใหญ่ของมวยไทยประกาศศักดาให้ชาวโลกได้รู้ครับ ในรูปแบบของไทยไฟครับ คนไทยทำคนไทยจัดครับ ไปก้องโลกแล้วครับหนีออกหรือเปล่ามาเบลหนีไม่ออกครับอยู่มุมอับครับ โดนอีกชุดหนึ่งครับ แม่บัวขาวจะขยี้ครับอยู่ไม่อยู่ครับ อยู่ตรงมุมอับพอดีโดนศอกโดนเข่าโดนเข่าครับมาเบล ลากล้มลงไป เป็น การประกาศให้ชาวโลกเขารู้ครับ ว่ามวยไทยนั้นยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับแมทธิว
บัวขาวกลับมาอยู่ในประเทศไทยครับ
แปดปีที่ห่างหายไปจากเมืองไทยครับนี่ครับเทล้มลงไป โอ้โห โดนเยอะครับมาเบลแต่ต้องชื่นชมครับวิญญาณนักสู้ครับ ยืนจนครบสามยกครับยืนจนครบสามยกครับ แฟนๆปรบมือให้เลยครับ
The winner is ฝ่ายดำประเทศไทย บัวขาว ปอประมุขครับ
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรางพำช่ำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิสงครามมีนายจันหนวดเขี้ยวระบือนามรวมพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสละละทิ้งโบสถ์เป็นมิ่งขวัญกำลังใจ หวังต่อกองทัพพม่าทั้งน้อยใหญ่ที่ข่มเหงน้ำใจบนข้าเด็กผู้หญิง บางระจันเขารวมกันเป็นหนึ่งมีตนเป็นที่พึ่งยอดนักสู้เมืองสิงห์ ทั้งเจ็ดครั้งลบพม่าจนล้มกลิ้งบางระจันเก่งจริงจึงต้องยิงด้วยปืน
บัวขาวครับแมทธิว
เอาปืนใหญ่ยิงใส่กันตุ้มตามปืนไทยแตกเหลือแต่ด้ามเพราะเพิ่งรอเมื่อวานซื
บัวขาวครับแมทธิว ละเอียด
นก็กรุงศรีไม่ให้เขา
ละเอียด จะเตะ
รักษาค่ายบางระจั
โดนมากครับโดนมากครับ
น บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง เพ็ญเดือนสิบสอง มิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง เพื่อพ้องเพื่อนกูจะสู้หลังชนฝาเพื่อลูกเมียกูจะสู้สุดใจกล้าเพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดแรงล้าเพื่อบ้านเมืองกูจะสู้จนสิ้นเลือดหยดสุดท้ายฮ่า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  เป็นปีจอคืนเดือนเจ็ดพระเด็จศึกในหัวใจส่วนลึกถึงต้องตายไม่เสียใจ เกิดมาสู้สมศักดิ์ศรีลูกผู้ชายแม้รักษาไว้ไม่ได้แผ่นดินไทยหนนี้ อีกแปดเดือนต่อมายิ่งน่าเศร้าพอหมดสิ้นลมหนาวไทยต้องเสียกรุงศรีอยุธยาอันเป็นราชธานีในการศึกครั้งนี้มีอุทาหรณ์สอนใจ
บัวขาวครับแมทธิว โอ้ บัวขาวครับแมทธิว โอ้ละเอียดโอ้ ละเอียดโอ้ย ลงลงลง
บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
ลงมากครับโดนมากครับโดนมากครับ